เนื้อเนี่ยขาวมากๆเลยนะ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ผมเบสคนเดินป่านะครับ วันนี้นะครับพี่ๆครับผมเนี่ยก็จะขึ้นไปหาองค์หญิงลับแลนะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมไม่ได้มามือเปล่านะครับ นี่เลยทุกคนแก้วมังกรที่บ้านผมเนี่ยสุกใหม่ๆเลยนะครับ นี่ เนื้อเนี่ยต้องบอกพี่นะว่าหวานแน่นอนนะครับ ก็วันนี้เนี่ย ผมจะขึ้นไปหาองค์หญิงนะครับ เพราะว่าองค์หญิงเนี่ยจะไม่ได้ออกมาจากเมืองแล้วนะ เพราะว่า องค์หญิงเนี่ยต้องอยู่ในเมืองอย่างเดียวนะครับ เป็นเวลาไม่รู้ว่ากี่เดือนนะครับพี่ๆก็เนี่ยครบวันที่สองแล้วนะ ก็วันนี้เนี่ยผมเนี่ยจะไปล่ำลาองค์หญิงนะครับ ด้วย นี่เลยจะเอาแก้วมังกรเนี่ยไปให้ท่านเนี่ยได้กินด้วยนะครับ เพราะว่าท่านเนี่ย ชอบกินแก้วมังกรมากเลยนะครับพี่ๆมาทีไรเนี่ยก็ถามหาแต่แก้วมังกรนะครับ ก็วันนี้แก้วมังกรผมเนี่ยสุกประมาณสี่ลูกนะครับ ก็วันนี้แหละผมจะไปให้ท่านเนี่ยกินนะครับผม ก็หลังจากนี้นะครับพี่ๆเราเนี่ยก็จะไม่ได้เจอองค์หญิงแล้วนะครับ เพราะว่าองค์หญิงเนี่ยต้องอยู่ในเมืองอย่างเดียวนะครับ ไม่สามารถออกมาได้นะครับ เพราะว่ามีกำหนดนะครับ ทุกคนอาจจะต้องอยู่ในเมืองประมาณเดือนสองเดือนนะครับพี่ๆแต่ว่านานๆทีถ้าเราจะขึ้นไปเที่ยวหาอย่างเงี้ยก็น่าจะขึ้นไปได้อยู่นะครับ ก็ทุกคนตอนนี้ผมก็ได้เดินเข้ามาในป่าแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ผมมาคนเดียวนะครับผมเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะต้องรีบเดินทางไปเลยดีกว่านะครับ ฝนเนี่ยเพิ่งหยุดตกไปเองนะครับพี่ๆแล้วก็แมลงอะไรไม่รู้นะเยอะไปหมดเลยนะครับ ชอบตอมตาผมมากเลยนะครับ ทุกคน ไปเดี๋ยวเรารีบขึ้นไปเลยดีกว่าก่อนไปรับชมคลิปนะครับ ผมขอ คนละหนึ่งไลค์นะครับหนึ่งแชร์หนึ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้ทำคลิปต่อไปนะครับ ไปทุกคนเดี๋ยวเรารีบขึ้นไปเลยดีกว่าครับผม นี่นะพี่ๆก็ฝนเนี่ยเพิ่งหยุดตกไปเองนะครับ ฝนเนี่ย ตกติดต่อมาเป็นเวลาสองวันเลยนะทุกคน น้ำเนี่ยน่าจะ เพิ่มขึ้นเยอะเลยนะ ผมคิดว่านะครับ เพราะว่าผมเนี่ยได้ยินเสียงน้ำไหลลงมาเนี่ย ดังมากๆเลยนะครับผม ก็วันนี้เป็นวันวันสุดท้ายนะครับ ที่ผมเนี่ยจะได้เจอองค์หญิงลับแลนะครับ นี่แหละทุกคน ไอ้วันที่ผมมาเนี่ยต้องบอกเลยนะว่าน้ำเนี่ยขึ้นเยอะมาก แล้วก็ตอนนี้เหมือนน้ำเนี่ยจะใสขึ้นด้วยนะครับ แต่ว่าน้ำแรงนะทุกคน นี่นะน้ำเนี่ยแรงมากเลยนะครับ นี่เลยนะครับ น้ำเนี่ยไหล ไหลเยอะมากเลยพี่ ไม่แปลกนะที่น้ำเนี่ยจะไหลเยอะขนาดนี้นะครับ ฝนเนี่ยตกมาแบบไม่หยุดเลยอะตกทีแบบแรงมากเลยนะครับ นี่เลยนะครับ ผมก็ได้เดินมาถึงแล้วนะครับ พี่ๆแมลงอะไรไม่รู้นะเยอะมากเลย ชอบเข้าตาผมมาก คนดูแดดเนี่ยดีมากเลยนะครับโหแบบ สวยมากเลยบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวเรามานั่งรอองค์หญิงท่านเลยดีกว่านะครับ ก็ทุกคน เออผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงดีนะครับ องค์หญิงเนี่ยก็คงต้องอยู่ในเมืองนะครับ ต้องแบบทำสมาธิหรือว่าอะไรสักอย่างนะผมก็อธิบายให้พี่ๆเนี่ยไม่ถูกนะครับผม ทุกคนมันแรงเยอะมากนะครับ องค์หญิงครับ ท่านครับวันนี้ผมมาหานะ ผมนำของกินมาให้ท่านด้วยที่ท่านอยากกินนะครับ นี่เลยนะทุกคนท่านนะชอบกินแก้วมังกรมากเลยนะนี่ก็เป็นแก้วมังกรที่ผมเนี่ยได้ปลูกไว้นะครับ ก็เราไม่ได้ใช้สารพิษอะไรเลยนะผมปลูกแบบธรรมชาติราดน้ำอย่างเดียวนะครับไม่มีสารปุ๋ยอะไรเลยนะครับ ก็คือแบบ ลูกใหญ่มากเลยนะบอกเลยนะกินอิ่ม นี่เลยทุกคนแดดเนี่ยมาแบบ ค่อนข้างที่จะร้อนเลยนะครับแดดดีมากนะครับพี่ๆแดดดีมากนะครับ โห เมื่อวานนี้คือแบบมืดตึ๊บเลยอะ โอเคครับพี่ๆครับเดี๋ยวเราเนี่ยมา นั่งรอองค์หญิงกันเลยดีกว่านะครับไม่รู้ว่าท่านเนี่ย จะออกมาหาผมเนี่ยได้หรือเปล่านะครับ ก็ครบวันที่สองแล้วนะ โอเคทุกคนมานั่งรอกันเลยดีกว่าครับผม พี่ๆครับตอนนี้นะครับองค์หญิงเนี่ยก็ออกมาหาผมเนี่ยไวมากเลยนะครับท่านสวัสดีครับ ดูนะทุกคนท่านเนี่ยก็นั่งรอผมอยู่ตรงนู้นนะครับทุกคนแมลงเนี่ยเยอะมากเลยนะก็คือผมเนี่ยเดินเข้ามาใช่ไหมแมลงเนี่ยเข้าตาผมอย่างเดียวเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นแมลงเลยนะเหมือนแมลงวันป่าเลยนะครับพี่ๆ ไปทุกคนนี่ท่าน วันนี้ผมเอานี่เลยที่ท่านเนี่ยอยากกินนะครับผมเอามาให้นะ ไปทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยเข้าไปหาท่านกันเลยดีกว่าผมนี่เลยนะทุกคนท่านเนี่ยก็มาหาผมแล้วนะครับผมเนี่ยนั่งรอไม่ถึงสิบนาทีนะครับพี่ๆท่านเนี่ยออกมาหาผมแล้วนะครับ ก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับที่ผมนะครับจะได้เจอองค์หญิงท่านนะครับ หลังจาก นี้เนี่ยผมอาจจะไม่ได้เจอนะเพราะว่าท่านต้องอยู่ข้างในเมืองนะครับ นี่เลยนะแก้วมังกรที่ผมนำมาให้เดี๋ยวผมเข้าไปหาองค์หญิงเลยดีกว่านะครับ ก็ถ้าพี่ๆท่านใดที่ไม่ได้ยินเสียงเนี่ยก็ขออภัยนะครับพี่ๆจริงๆอะผมก็อยากจะถ่ายให้ชัดนะแต่ว่าองค์หญิงเนี่ยอาจจะไม่ชอบนะครับถ้าผมถ่ายเห็นชัดเกินเนี่ยผมกลัวว่าองค์หญิงเนี่ยจะโกรธผมนะครับก็ประมาณนี้น่าจะได้อยู่นะครับพี่ๆครับผมเนี่ยจะพยายามพูดเสียงดังๆนะครับผมไป ที่ที่ผมเอามาให้นะครับ นั่งหน่อย ก็พี่ๆอากาศร้อนนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะให้องค์หญิงเนี่ยมานั่งตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขยับกล้องก่อนนะ แดดเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันร้อนนะครับพี่ๆ เดี๋ยวผมวางแก้วมังกรก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องก่อนนะครับพี่ๆ โอเคทุกคน ก็ผมเนี่ยพาองค์หญิงเนี่ยมานั่งที่ร่มๆแล้วนะครับเมื่อกี้เนี่ยต้องบอกเลยนะว่าแดดร้อนมากเลยนะครับ ก็มุมนี้น่าจะเจอชัดหน่อยนะครับพี่ๆไป เดี๋ยวผมนะครับก็จะ ปอกแก้วมังกรให้องค์หญิงกินเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองให้ชิมดูอันนี้เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับพี่ๆแล้วก็บอกเลยนะว่าหวานมากๆนะครับผม นี่เลยนะครับพี่ๆครับเนื้อเนี่ยเข่ามากๆเลยนะ ก็เป็นวันที่ผมเนี่ยจะได้เจอองค์หญิงเนี่ยเป็นครั้งสุดท้ายนะครับพี่ หลังจากนี้นะครับผมก็อาจจะไม่ได้มาที่นี่นะครับ ทุกคน ส่วนครึ่งหนึ่งเนี่ยท่านเนี่ยให้ผมกินนะครับ ที่เหลือเนี่ยก็จะให้ท่านเนี่ยเอาไปกินที่เมืองนะครับทุกคน รสชาตินี้คือแบบหวานมากเลยนะ หวานเลย ผู้หญิงก็บอกว่าหวานนะครับพี่ ผมเนี่ยจะไม่ได้มีโอกาสที่จะมานั่งกินแก้วมังกรกับองค์หญิงแล้วนะครับทุกคน ท่านบอกว่าหวานมากเลยนะครับพี่ เดี๋ยวผมเนี่ยจะป้อนนะครับทุกคน นี่นะครับพี่ๆก็องค์หญิงเนี่ยนั่งกินอยู่นะครับ ท่านเนี่ยชอบกินแก้วมังกรที่ผมเนี่ยนำมาให้มากๆเลยนะครับเพราะว่ารสชาติหวานแล้วก็ผมนะครับ ปลูกไว้กับมือเลยนะทุกคน ผมกับแม่ผมแล้วก็ตาผมนะช่วยกันปลูกนะครับแล้วก็แบบ มันเพาะขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับ เดี๋ยวนะครับพี่ๆขอตั้งกล้องแบบ ให้พี่ๆเนี่ยได้เจอกันชัดๆหน่อยนะครับเพราะว่าไหนๆก็เราไม่ได้เจอองค์หญิงท่านแล้วนะครับ เดี๋ยวนะ โอเคประมาณนี้เนี่ยพี่ๆน่าจะเห็นอยู่นะครับ โอเค นี่เลยนะครับ เนี่ยที่ โยนแค่ไหนเหรอเป็นเรื่องนะ พูดอะไร ว่าอะไรเลย มันแค่นั้นเหรอ คนเมื่อกี้เนี่ย องค์หญิงเนี่ยกอดผมนะครับพี่ผมเนี่ยแบบ ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงดีนะครับทุกคน เมื่อกี้เนี่ยก็องค์หญิงเนี่ยกอดผมเนี่ยเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ นี่นะ โอ้โหทางนั้นนะครับ ไม่ใช่เต้า เดี๋ยวผมไปส่งครึ่งทางนะพี่ๆตรงนั้นเนี่ยมันลื่นนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปส่งนะครับเพราะว่าถ้าเดินเนี่ยต้องบอกเลยนะว่าลำบากนะครับพี่ๆเดี๋ยว มีต้นนะ ได้จ้ะ มาถ่ายมาถ่ายเดี๋ยว เออเดี๋ยว นะ ใช่ไหม ไอ้นี่นะ อ๋อพี่พี่ องค์หญิงเนี่ยก็จะ กลับเข้าไปแล้วนะครับพี่พี่ครับ ท่านเนี่ยก็กลับไปแล้วนะครับทุกคน หลังจากนี้เนี่ยผมก็คงไม่ได้เจอท่านแล้วนะครับ เมื่อกี้เนี่ยท่านนะครับก็ได้วิ่งเข้ามากอดผมนะครับพี่ ผมเนี่ยก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับ นอกจากเพื่อนนะครับทุกคน หญิงนะก็กลับไปแล้วเนาะ ท่านเนี่ยออกมาได้แป๊บเดียวนะครับ ผมเนี่ยอาจจะไม่ได้มาที่นี่บ่อยแล้วนะทุกคน เพราะว่าองค์หญิงเนี่ยเราก็ไม่ได้เจอแล้วนะครับ วันไหนถ้าผมคิดถึงหรือว่ายังไงนะ ผมก็จะลองขึ้นมาดูนะ ไม่รู้ว่าท่านจะออกมาหาผมเนี่ยได้หรือเปล่านะครับผม ทุกคน ผมเนี่ยก็จะนั่งบริเวณตรงนี้ก่อนนะครับ ผมยังไม่อยากกลับนะครับพี่ๆ ผมก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงต่อนะครับผม ท่านเนี่ยก็กลับเข้าไปแล้วนะครับ เราเนี่ยก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะ แต่อย่างน้อยผมก็ได้กอดองค์หญิงเนี่ยเป็นครั้งสุดท้ายนะครับพี่ๆครับ ผมเนี่ยไม่รู้ว่าจะพูดยังไงดีนะ ก็ไม่มีอะไรให้ท่านกินเลยนะทุกคน มีแต่แก้วมังกรที่ผมเนี่ยปลูกไว้นะครับ ก็ท่านอ่ะชอบกินแก้วมังกรมาก ไปบ้านผมทีไรนะครับ ก็ถามว่ามีแก้วมังกรไหมนะครับทุกคนก็ต้องบอกพี่นะ เป็นการที่แบบล่ำลาแบบไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ เพราะว่าตั้งแต่ที่ผมเจอองค์หญิงมาเนี่ย ผมรู้สึกว่ามีความสุขมากนะครับผม ผมเนี่ยได้พาองค์หญิงเนี่ยไปเที่ยวแบบเที่ยวในหมู่บ้านนะครับพี่ๆ โอเคทุกคน ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรต่อแล้วนะครับ โอเคครับทุกคนครับ เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะคงต้องเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็ได้เจอองค์หญิงเนี่ยเป็นครั้งสุดท้ายนะครับพี่ๆ อีกอย่างนะผมเนี่ยก็ได้กอดองค์หญิงท่านเนี่ยเป็นครั้งสุดท้ายด้วยเหมือนกันนะครับ หลังจากนี้นะครับ ผมเนี่ยก็คงไม่ได้เจอท่านแล้วนะครับ นะพี่ๆผมเองก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงต่อแล้วนะครับ องค์หญิงเนี่ยก็เดินกลับเข้าไปในเมืองแล้วนะ น่าจะเป็นน่าจะแบบจำเป็นจริงๆนะที่องค์หญิงเนี่ยต้องอยู่ในเมืองที่จะออกมาไม่ได้นะครับ ก็หลังจากนี้นะครับ ผมเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มาบริเวณนี้อีกแล้วนะพี่ๆครับ เพราะว่าองค์หญิงท่านเนี่ยก็ไม่อยู่แล้วนะ องค์หญิงท่านเนี่ยอยู่ในเมืองนะครับ ไม่สามารถที่จะออกมาข้างนอกได้แล้วนะครับผม ทุกคนผมก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงต่อนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะขอตัวเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับผมใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับหนึ่งแชร์หนึ่งติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้ทำคลิปต่อไปนะครับ ทุกคน ไปทุกคนครับ